โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟต์แล้วผม วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว WE Glock สิบเก้า G-Force Series เป็นตัว ที วัน นะครับผมเบอร์ราคาที่ สามพันสองร้อย บาท พร้อมเล่น สามพันห้าร้อย บาทฟรีค่าส่งนะครับ นะโอเค เปิดกล่องกันนะครับ เปิดกล่องมีตัวปืน magazine นะครับ ไม่ใช่บ่อแม็กเดิมด้วย อันนี้ก็เป็นบ่อแม็กแต่งนะครับ ไม่มีอะไรเดิมนอกจากปืน <laughs> นะครับ ราคา สามพันสองร้อย พร้อมเล่น สามพันห้าร้อย นะครับ ปิดตูดแม็กเป็นของ Tokyo Marui นะครับรอยแม็กก็มีตามการใช้งานมาบ้างนะครับ บอแม็กนะครับ เป็นบอแม็กแต่งน่าจะเป็นของยี่ห้ออะไรสักอย่าง น่าจะไฟ เค ยู นะ เป็นการดัดแปลงมาใส่นะ โดยปกติรุ่นนี้จะใส่ไม่ได้นะครับการดัดแปลงมาใส่ซึ่งก็ใช้งานได้ดีนะครับนะอ่ะดูตัว magazine นะครับ ฉีดซิลิโคนก่อนเลยนะครับ มือหนึ่งรุ่นนี้น่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่สี่ มาสี่พันกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะประมาณสี่พันกว่าบาทนะครับ โอเคตัวนี้อัพแบริ่งมาแล้วนะจ๊ะ นะครับ อ่าฝั่งนี้เขาใช้ชอล์กนะน่าจะชอล์กนะครับ คือกรีดลงไปแล้วก็ปาดตัวส่วนเกินทิ้งก็จะเป็นตัวหนังสือสีนะครับนะ ไม่ใช่ชอล์กครับ แต่เหมือนชอล์กมากกว่า ไม่ชอล์กก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ ยาทาเล็บนะครับน้ำยาทาเล็บนะ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าไม่จำไม่ผิดดูจากสีนะครับ อ่าศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกศูนย์หลังไฟเบอร์ออปติกท่อนอกสีทองนะครับ หมุดทองนะฮะไกแต่งตั้งแต่โรงงานนะครับ ผมตัวนี้เป็นตัวซิ่งตั้งแต่โรงงานนะ นะครับ กดเปิดปึ๊บเลื่อนออกนะครับ อันนี้ก็อัพแบริ่งแล้วนะครับ ผมนะครับข้างล่างสะอาดข้างบนสะอาดมันใช่ครับไหนๆก็ถอดแล้วผมล้างให้มันสะอาดทั้งหมดแล้วก็จบๆ <laughs> นะครับ ก็จะได้มาลงแค่จระบีกาวนะครับ ตัวไหนอัพแบริ่งพักหลังๆผมเริ่มจะละเลงละเขาเรียกว่าอะไรล้างให้มันเกลี้ยงตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ พอถึงเวลา มาถ่ายคลิปมันก็จะได้รวบรัดนะครับนะถ้าเป็นตัวอื่นที่ไม่ได้ไม่ได้อัพแบริ่งก็ มาล้างกันในคลิปนะครับไหนๆก็รื้อแล้วผมก็ ล้างกันล้างซะให้หมดหมดทีเดียวนะครับ เสียเวลานะ ไหนๆก็รื้อชุดใหญ่แล้วก็ จัดเลย ล้างซะให้จบๆนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ชุดบนนะครับ ถ้าท่านจะถอดล้างก็ถอดมันก๊อกทั่วไปเลยนะครับ เพราะตัวนี้เขาเจาะ port มาด้านข้าง คือปืนไอ้บีบีกันพวกเนี้ยผมชอบอย่างหนึ่งคือมันล้างง่ายนะครับ แล้วก็พวกสิ่งสกปรกมันจะไม่ค่อยกองกันอยู่ข้างๆนะครับ เวลาเราฉีดเนี่ยมันจะไม่มันจะมีร่องออกค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาฉีดปุ๊บก็ไหลออกตามจุดต่างๆได้เลยครับค่อนข้างง่ายนะครับ ผมชอบเลยนะฮะ ไม่เหมือนแบบพวกไอ้แบบอ่าเขาเรียกอะไรนะ อ่าแบบช่องสไลด์เต็มนะครับ มันจะล้างค่อนข้างยากนะครับ เวลาไหลทีก็ไหลไปกองรวมจุดๆเดียว นะผมก็จะออกทีก็ฟุ้งไปหมดนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะลืมให้ดูโครงสูบนะครับอ่า โครงสูบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ต้องให้ดูนะเพราะว่ากวนกันแตกนะครับเพราะแตกทีเปลี่ยนกันน้ำหูน้ำตาไหลนะนะครับอ่ะ นะครับไม่แตกนะครับยังแต่แค่เป็นรอยนะ นะครับไม่แตกไม่แตกแต่เป็นรอยนะครับ อ่าแต่จะได้กลับนะฮะ reset ไกนะครับด้านหลังก็เป็นลายกระโหลกเดิมโรงงานนะครับคือเจ้าตัวเนี้ยผมบอกก่อนว่าตัวพวกเจ้าตัว G-Force ทั้งหลายเนี่ยเป็นตัว setting ตั้งแต่โรงงานนะครับแต่จะมีมาเปลี่ยนตัวนี้เพิ่มเปลี่ยนบอแม็กอ่าปิดปิดตูดแม็กนะครับเปลี่ยนบ่อแม็กเองนะครับผมซึ่งบ่อแม็ก ไฟว์ เค ยู เนี่ยมันก็ก็ก็หลายตังค์ นะครับถ้าใดเล่นพวกของแต่ง บี บีกันอยู่ท่านจะรู้ว่าบ่อแม็กบางที ถ้าเป็นแบบ ไฟว์ เค ยู ตัวถูกสุดก็ประมาณ ห้าหกร้อย บาทนะครับอย่างแพงสุดก็เก้าร้อยไม่สุดสิมีแพงกว่านั้นอีกนะครับตัวไฮคาปาตัวนั้นนะผมเรียบร้อยแล้วนะครับได้ของมาครบแล้วเดี๋ยวรอรีวิวใหม่ นะครับแต่ระบบยิงคงไม่ได้ไม่ได้ยิงเพิ่มนะนะครับเพราะว่า กลัวเป็นรอยนะครับเพราะใหม่มากจริงๆเพราะชุดนี้บอกเลยว่างามเชียใครเห็นแล้วต้องช็อกนะครับ <laughs> โอเคนะฮะก็ประมาณนี้นะครับพูดสั้นๆว่ามันเป็นตัว custom มาตั้งแต่โรงงานนั่นเองนะครับไม่ได้มีใครมาแต่งเพิ่มเติมนอกจากเราเปลี่ยนเพิ่มเติมเช่นอย่างนี้เช่นอย่างนี้ นะครับนะ โอเคต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Glock สิบเก้าเอ่อ G-Force นะครับนะ มาแก๊สที่ทดสอบก็ สิบสอง เค จี นะครับอันนี้ผมว่าปิดตูดออกไว้ก่อนนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับต่อไปก็ปิดตูดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกดลงมาก่อนลืมนะครับปึ๊บล็อกเรียบร้อยนะฮะต่อไปก็ใส่ลูกนะครับเขามีช่องใส่ลูกให้ด้านล่างแล้วก็ใส่ไปเถอะนะครับผม ปึ๊บ เรียบร้อย นะครับ ปึ๊บ อุ้ยเยอะ แหมเอาส้นไอ้เราบอแม็กไปกระแทกลูกไหลออกไปเลย นะ วัดความแรงนะครับ สามสี่ เกือบสามห้าสิบนะครับแรงแรง สามสามห้า สามสองห้า อ่าไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับผม ความแรงอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยสามสิบห้า สามร้อยยี่สิบห้านะครับโคตรแรง นะครับผมนะต่อไปก็ ดูความแม่นยำกันนะครับผม โอเคมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะโดยประมาณสิบห้าเมตรนะครับผม กับเจ้าตัวก๊อกสิบเก้า G-Force นะครับ ไม่โดนเลยนะครับต่อไปก็ดูระยะสิบเมตรนะครับผม โอเคครับมาเป้าสิบเซนและยี่สิบเซนนะครับระยะโดยประมาณสิบเมตรนะครับผม นะดูกันนะฮะว่าจะโดนไหมนะครับแต่ระยะนี้ค่อนข้างสบายนะครับ อ่ะ ยิงได้ปกตินะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะจ๊ะ โอเคไหมยิงได้ปกติครับลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับผมอันดับแรกนะครับผมหลังจากเล่นเสร็จแล้ว หลังจากยิงเสร็จแล้วนะครับอ่าแม็กออกก่อนนะครับแก๊สในแม็กเราก็คาได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาออกย้ำนะครับว่าไม่ต้องออกนะเพราะแก๊สรุ่นใหม่ๆมีซิลิโคนในตัวนะครับนะอันดับต่อไปนะครับให้ดึงสไลด์ถอยหลังลงแบบนี้ ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จแล้วก็อย่าลืม reset ไกด้วยนะจ๊ะนะครับนะก็ให้ใช้วิธีการนี้นะครับ วิธีการที่ผมบอกวิธีการที่ผมแนะนำเนี่ยเป็นวิธีการที่ผมเจอด้วยตัวเองบวกกับลูกค้าหลาย ๆ ท่านอ่าและใช้คำว่าได้คำแนะนำจากลูกค้าที่เขา เล่นมาจริง ๆ ด้วยก็มีนะครับบางอย่าง เพราะว่าการดูแลรักษาของแต่ละท่าน หรือการเล่นของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ เรื่องการดูแลรักษาของผมเนี่ยเป็นวิธีการที่ผมลองหาด้วยตัวเอง แล้วก็ ทำด้วยตัวเองแล้วมัน work นะครับผมเลยมาแชร์ให้ทุกท่านได้ลองใช้กันนะครับ ส่วนการ reset ไกนะครับ ส่วนเรื่องการดูแลพวกปืนที่เป็น ซี โอ ทู เนี่ยผมก็ได้ยินมาจากหลาย ๆ ท่านที่เขาเล่นจริง ๆ จังๆ ทางสายนั้นนะครับ ก็เราก็ทำให้เรารู้ว่าโอเคมันทำได้นี่นะครับมันก็ช่วยยืดอายุการใช้งานโอเคเป็นเรื่องที่ดีนะครับพอผมรู้แล้วผมก็จะมาแชร์นะครับนะโอเคก็ประมาณนี้นะฮะ ท่านใดสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทรา line แอท bkairsoft นะครับผมหรือกดเข้ามาเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับก็จะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ